Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change.
เรามาอยู่กับรายการแกนแพ็กเกจเกมมิ่งนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเขาเรียกอะไรอ่ะ อืม มาหาคุณจอยเขาเรียกว่าอะไรนะวะ อืมที่ฮิวเขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ อืมโปเกมอนเซ็นเตอร์ เออ ว่าจะเรียกชื่อถูกนะฮะ อ่า ผมก็เดินเดินเดินมานะฮะ ก็ได้คราฟของอะไรเตรียมไว้แล้วนะฮะ คือผมจะทำบ้านแถวๆนี้อ่ะ เพราะว่า มันโล่งดีนะฮะ น่าจะโล่งนะฮะ และส่วนขนแกะก็เดี๋ยวค่อยดูนะฮะ อ่า นะฮะ อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะฮะ ผมบอกให้น้องไปใส่เสื้อ อือฮึ ทำไงก่อนดี ของเก็บสิครับ ของเก็บสิครับ เอ้า นั่นตัวอะไรเนี่ย ตัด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  ตัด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 ต่อ อือฮึ ตอนนี้เราก็มีแต่ตัดไม้ทำลายป่านะ คือเราต้องทุบๆด้วย ให้ตรงนี้มันว่างๆ จะได้เข้าบ้านง่าย เอ้ย เข้าบ้านคุณจอยได้ง่ายนะครับ แต่ไม่เห็นมีคุณจอยสักตัวหนึ่งเลย อ่ะนะ ตัดตัด ถามว่ามันไม่มีขนแกะก็สามารถใช้ไอ้บ้านคุณจอยได้ สงสารคุณจอยชิบหายเลย <sighs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า ก็โล่งมานิดนึงนะ ย้ำว่านิดนึงฮะ จะโล่งมานิดนึง เดี๋ยวต้อง เราจะ mark mark ยังไงวะเนี่ย กด กดมั่วแป๊บนึงนะ จะ mark ไอ ไอ อะไรของมันนะ กดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อ่า ตั้งชื่อว่า โปเกมอน โปเก มอน เซนโซโซ เซนเตอร์ โอเค เปลี่ยนสีครับ นี่ ต้องเข้มๆหน่อยครับ ตกลง ตั้ง waypoint แล้วนะฮะ ตรงโปเกมอนเซ็นเตอร์ ก็กด อันนี้ยกเลิกไว้ กด waypoint กด B นะฮะ เดี๋ยวทำให้ชื่อโปเกมอนมันกลับมาก่อนแป๊บหนึ่ง ชื่อมันไม่กลับมา กดไหนวะเนี่ย เดี๋ยว กดตรงไหนอ่ามาแล้วชื่อนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันกดตัวไหนนะฮะ ทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวต้องจำ กด เอฟ สาม X ยี่สิบ แล้วก็สองห้าห้าห้าสามเจ็ดแล้วก็ Y หกสิบห้าแล้วก็ Z แปดจุดสามศูนย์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 นะ โอเค ตัดตัดตัดครับ ตัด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  เอฟ สาม ปิดก่อน ผมใช้โปรแกรม Action ตัดนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเยี่ยมนะฮะ แต่กินพื้นที่น้อยกว่า เอ่อ Action เอ่อ Fab นะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่แคร็กใส่อะไรก็ ไปดูหาคลิปเอาก็ได้นะฮะ มันจะมีให้อยู่ คือตัดไม้ทำลายป่านะฮะ ตอนนี้ อ่าเจอแอปพลิคอน มองอยู่ตั้งนานอะไรสีชมพู แอปพลิคอนสีชมพูได้มาแล้ว แอปพลิคอนสีชมพู ให้มันเป็นสีชมพู อาจจะมีเสียงรบกวน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะฮะ อ่ะ ตัดไม้ คือถ้ามันไม่ มัน มัน มันตกเองก็จะขอบคุณมากนะคะ ตกแบบเร็ว แต่ว่าถึงตาเร็วๆอ่ะ แบบว่าถึงใจ แอปพลิคอนต้นนั้นก็สามารถปลูกต่อได้ คือผมจะปลูกแอปพลิคอนแถวๆนี้แหละ นะฮะ ปลูกตรงไหนดีอะแอปพลิคอน อันนี้ตัดออกมา โอเค ปลูกตรงนี้ เอาแอปพลิคอนสีแดงมาปลูกด้วยดีกว่า หนึ่ง สอง ข้อนี้มาสักหนึ่งอัน ไอ้บอลผมก็มีแล้วนะ จะจับก็ จัดไป คือเมื่อกี้มัน ไอ้เตาอ่ะ มันอยู่ไกลไม่นะไกลนักเท่าไหร่นะฮะ ก็จะบุกไว้ประมาณนี้ก็พอ ที่เราก็เก็บ ตัดไม้ตัดไม้ เออ ลืมคราฟเลย คราฟไม้ ว่าแล้วทำไมตัดไม้ช้า คือบ้านเราต้องอยู่ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ไง อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านคุณจอย เอ้ย โปเกมอนเซ็นเตอร์ ก็ถูกแล้วบ้านคุณจอย นั่นมัน อ่ะ ผมอยู่ตรงนี้ มืดละ อ่ะ ตัดไม้สักต้นหนึ่งกัน ครับก่อนดีไหม ครับก่อนดีกว่าอะนะ ครับครับครับ ไม้สองแท่ง ก็ทำเป็นที่ตัดไม้ก่อน <laughs> ตายด้วยเว้ย ลืมตั้งนานละ ตัดตัด ตัดไม้ ตัดไม้ต่อ ต้องขุดหินอีก อืม ขุดขุด โอเค ตัดไม้ได้แล้ว ทำลายป่าตรงนี้ต่อ ตัดตัดครับ ตัด ตัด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  มืดแล้ว จะมืดแล้ว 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 โอ้ย แหลกแหลก จะมืดแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย จะมืดแล้ว ตัดไม้ดีวะ ตัดตัด เออ ลืมไปไม่มีซอมบี้ ลืมไปเลย คือเราตัดได้ไม่ต้องห่วงฮะ ต้องคราฟท็อต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อีกอย่างหนึ่งคือ เราต้องรีบทำที่ขุดนะ นี่ไงพอดีสามอัน ขุดลงไปลึกๆด้านล่างแล้วกันนะ เอาเป็นแบบลงไปแถวๆประมาณนี้ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ เจอหินเร็วๆก็ดีนะ อ่า เจอหินแล้ว อืม ตกมาเรื่อยๆเลย โอเคฮะ เจอหินแล้ว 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 ดีใจจังเลย แล้วก็เอาตรงนี้ทำเป็น อ๋อ ได้แล้วครับ หินเรา ได้หินมาแล้ว ได้หินมาแล้ว โอเค มืดนะฮะ เดี๋ยวต้องคราฟท็อตเร็วๆ ผมรู้จะคราฟท็อตยังไงดี ผมรู้แล้ว ตอนนี้คือเรายังหาทางไม่เจอ แต่เราก็มีอีกหลายวิธีเลยที่จะคราฟ โอเค เอาไม่เยอะฮะ เอาแค่นิดเดียวพอ โอเคขึ้นไป ตรงนี้ต้องขุด โปเกมอนกลางคืนมันน่าจะมีเยอะพอสมควรนะนะ อ่ะ โอเคครับ ย้ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง ย้ายไปอยู่ที่ไกลๆหน่อย โอเค สัก ประมาณนี้ได้นะนะ โอเคครับ วางต่อ อืม ครับอะไรนะ อ๋อ จะครับนี่ โอเค ได้มาแล้ว ฮี ฮี เออ เขาเรียกอะไรวะ เตาไฟ ในที่สุดเราก็สว่างแล้วนะครับ ระหว่างนี้ก็มา จัดการบ้านเรากันเลย บ้านเราต้องติดน้ำมา อันนะ บ้านติดน้ำ บ้านเราก็จะได้ติดน้ำฮะ คนติดโอะ โอเคเหลือไว้นะทาน ก็ครับทอดครับ ได้มาแล้วใจมาแล้วได้มาแล้วปักเบยได้มาแล้ว ปักเบยปักปัก ปักทอช อ๋อโปเกมอนเซ็นเตอร์ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเราเท่าไหร่ ปักไม่มืดนะฮะ ปัก กดชิปแล้วก็เอาเลือกที่เราต้องการก็ จะเป็นการเร็วขึ้นนะ มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาก็อย่าไปสนใจฮะ ไม่เป็นไรครับ อาจจะมีเสียงรับโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะ ต้องขอประทาน ประทานกล้วยด้วย อร่อยไหมเนี่ยกล้วย ว้า บ้านเรามันต้องเอา ใหญ่มากนะ part นี้ผมคิดว่าคงจะ ทำบ้านให้เสร็จก่อนน่าจะดีกว่านะ นี่หนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งสองสามโอเค ก็เดินไปครับ หนึ่งโอ๊ยโอ๊ยแหลกหน่อย สองยังไม่มีอาหารกินเลยทำไงดีวะแล้วค่อยปลูกข้าวนะฮะ ทุบหญ้าค่อยทุบหญ้าแถวๆนี้ อย่าอดตายก่อนแล้วกันนะ ภารกิจแรกคือ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตกใจหมดเลย โฮโฮ เห็นมันบินมา เงือบเลย ตัวแปลกประหลาดเยอะมาก ที่ผมดูในการ์ตูนแทบจะเจอนิดนึงนะฮะ ก็ ก็ถ้าจะเจอจริงๆก็ ก็ ก็ดี เดี๋ยวผมไปปลูก ไอ้หญ้าก่อนดีกว่า หรือว่ายังไง เหลือให้สองอันก็พอนะ อ่า สามสิบสองอันพอเปล่าวะ ไม่เป็นไรนะ โอเคนะ ก็สร้างประตู ตัวเดียวพอ ประตูเราต้องอย่างนี้ บ้านเรา บ้านเราต้องทำอย่างนี้ ก็ เมื่อกี้ โอ้โห ดำน้ำเหรอ โฮโฮฮะ โฮโฮ อ่ะ นะฮะ มา ก็ คือเราสามารถปิดได้กี่ด้านวะเนี่ย ติดสัก หนึ่งโป๊ะ โป๊ะ โบ๊ะ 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 ข้างๆแปะตรงกลาง ตรงนี้เลย <laughs> โหด คนโหดนะฮะ โอเค อ่ะ เราได้เวลาหาดิน ใช้ใช้ไม้ทุบทุบทุบ น่าจะเร็วกว่าหน่อยนึง ย้ำนะฮะว่าหน่อยนึง คือผมทุบหา ไอ้เมล็ดข้าวไม่เจอเท่าไหร่ ได้แค่อันเดียวจะไปทำอะไรได้นะ เอ้ามีอีก เจอแล้ว สามหมูมีสามอันแล้ว ซีดก็เป็นสองอันนะฮะ ณ จุดจุดนี้ มีจุดจุดนู้นไหมเนี่ย ซีดไม่โผล่มาเลย อ่า โตแล้วฮะ มันเริ่มขึ้นเป็น ดอกไม้นะฮะ แล้วก็มันจะผลิตเป็นผล วิทยาศาสตร์นะ เรียนกับ Minecraft ได้นะฮะ โดยอาจารย์ ไม ไมกูกูไมนะฮะ <laughs> จะมีคำหยาบนะฮะ นิดหน่อย นิดหน่อย เพื่อให้คลิปมีสีสัน เอ๊ะ แอปพลิคอนสีชมพูแถวนี้เยอะเว้ย จะเช้าอยู่แล้ว ตีไม่โดน เอาสักเจ็ดอันนะ ไม่ออกมาเลย อ่า หก หก อันสุดท้าย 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 โหมาดีว่า เจ็ดนะ ครบ ครบแล้ว ครบแล้ว มาปลูกต่อนะ แอปพลิคอนสีชมพูครับ เก็บเกี่ยวก็ปลูกต่อครับ โอ้โห แอปพลิคอนสีชมพูร่ำรวย สีน้ำเงินไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ สี สีน้ำเงินสีแดงก็ปลูกต่อเนี่ยนะ เนี่ย แล้วก็ตัดไม้ทำลายป่าต่อ ตัดตัดตัด ตัดตัดตัดไม้เร็วตัด โอเค แล้วก็ไปประดิษฐ์เป็น ไม้ โอเคบ้านเราอยู่โอ้โหแอปพลิคอนสีแดง อีกแล้ว โตไวจริงเนาะ ปลูกแถวแถวบ้านเราสักต้นหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับ เก็บไว้ สร้างต่อครับ เรามาสร้างต่อ บ้านเรา แสนไม่งาม อ๋อ ไอ้ยะ เอาไม้หนึ่ง พอเปล่าเนี่ย พอแล้วเลยหกสิบสี่อันอยู่ ก็ ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จ ไม่ได้ คิ <laughs> ดว่าได้ แล้วก็ สลับกันอีกละ ได้มาแล้วครับ ผมได้มาแล้ว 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 ผมได้มาแล้วครับ ผมได้มาแล้วครับ ผมได้มาแล้ว โป๊ะ ผมได้มาแล้ว ผมได้มาแล้ว ผมได้มาแล้วครับ ผมได้มาแล้ว แปะตรงนี้สักอันหนึ่งนะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ดีใจ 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 ดีใจยิ่งกว่าได้โล่ซะอีก ประตูก็แตกออกไปแล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็เสียบประตูเข้าไปใหม่ครับ โอ้โห เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าว มะพร้าวแก้วนะฮะ มะพร้าวอ่อนไม่อยากกิน คือเรายังไม่จบตรงที่ยังไม่มีเตียงนอน ใช่ ถูกป่ะ ถูก แปะไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะ เพื่อเป็นสิริมงคล <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ความสวยงามของบ้านมันต้องได้ขนาดนี้ ก็เดิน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  ไปทำอะไรไหมถามว่าไปทำอะไรก็เดี๋ยวรู้เลยครับ ตัดขนแกะครับ <laughs> ทำเตียง โอเค อันสุดท้ายไม่เอาเยอะนะคุณจอย เดี๋ยวบ้านคุณจอยไม่สวย ไม่มีคุณจอยสักหน่อยอะนะ นี่ก็เป็นเหมืองเล็กๆนะฮะ ไม่ถือว่าเป็นเหมืองนะฮะ ออกมาครับครับ ครับ ยังไงล่ะวะ อ๋อ นี่ แล้วก็ข้างบน เตียงนอนได้มาแล้ว เย้ ก็เอาเป็นว่า part นี้ก็ต้องขอจบ part เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนลาจาก part ไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ อย่าลืมเด็ดขาดนะฮะ อ่า พอดี ให้ห้าสิบ sub เร็วๆอ่ะ อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย